สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม FreeForm นะครับ วันนี้จะมาบอกจุดฟาร์มสำหรับ Necromancer นะครับ อาชีพอื่นก็ฟาร์มได้นะครับ แต่ผมจะบอก trick เล็กๆน้อยๆกับ Necromancer ครับ ว่าใช้ skill อะไรบ้าง นี่ครับ จุดฟาร์มเป็นแบบนี้ครับ Library ตรงนี้กับตรงนี้ครับ สองที่นะครับ ไปจุดนี้กันก่อนเลยครับ อืม จะเป็นการฟาร์มลูกแก้วส้มครับ กับของส้ม เพื่อเพิ่มโอกาสในการได้ของส้มเยอะขึ้นนะครับ กับฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี น่าจะฟาร์มเร็วมากครับ กับแบบนี้จะมีมอนเกิดอย่างนี้นะครับ มันจะมี quest พิเศษให้เกิดขึ้นนะครับ
Death is patient.
quest พิเศษก็จะเป็นเราไม่ต้องรับครับ ประมาณค่ามอน ยี่สิบ ตัว หก ตัวอย่างนี้ครับ ปกติเราก็ฟาร์มอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ต้องสนใจ quest อะไรแล้ว ไม่ต้องรับครับ มันทำให้แล้วมันเสร็จมันจะได้รางวัลนะครับ อย่างเราก็ฟาร์มตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ จะมีตรงนี้อีกตรงหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ครับ เนี่ยพอ quest เสร็จก็จะได้พวกของมาอัปเกรด ไอเทม แบบนี้มันดีแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้
No, not yet.
มีทั้งหมดเจ็ดจุดนะครับ สำหรับตรงนี้ มันจะเกิดเยอะ แล้วก็ยิ่งเกิดเยอะ ยิ่งมีโอกาสได้ของส้มเยอะขึ้น มีโอกาสที่มอนส้มจะเกิดครับ ยิ่งเราฆ่าเร็วยิ่งดีครับ ต่อไปจะมาจุดนี้นะครับ อีกจุดหนึ่ง มีสองจุดนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้ ต่อไปมาจุดนี้
I must wait, it seems.
ตรงนี้ก็ฟาร์มประมาณนี้ครับ มีตรงกลางหนึ่งที่กับอีกสี่มุม จะเป็นห้าจุด ตรงนั้นจะเยอะกว่า ตรงนั้นจะเจ็ด แต่มันมีกำแพงครับ ตรงนี้ไม่มีกำแพง ก็จะฟาร์มได้เร็วขึ้น
I am renewed.
แล้วแต่คนชอบครับว่าชอบตรง
Your corpses are mine!
ไหนแนะนำสองที่ ถ้าจะฟาร์มลูกแก้วกับ อี เอ็กซ์ พี ได้เร็วสุดแล้วครับ สำหรับผม แนะนำนะครับตรงนี้ ฟาร์มง่ายฟาร์มเร็วด้วย ก็ขอบคุณสำหรับที่รับชมนะครับ
Death is patient.
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ